สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มีเวลาเราก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการนำเสนอนะครับพระ นะฮะ เหรียญดีๆพุทธคุณล้นๆนะครับ อย่างที่ท่านเห็นด้านหน้านี้นะครับก็คือเหรียญของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะฮะ นะครับเป็นปีพ.ศ. 2516 ออกที่วัดเขาชายธงนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ เหรียญที่ท่านเห็นด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญทองแดงกระไหลเงินนะครับ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมมี และก็เชื่อว่าเหรียญนี้นะฮะพุทธคุณก็ไม่น่าจะแพ้เหรียญ อื่นนะครับ ที่หลวงปู่ฝั้นได้สร้างไว้นะครับเพราะว่าเหรียญนี้ได้รับ การ ปลุกเสกจาก หลวงปู่ฝั้นด้วยนะครับแล้วก็พระเกจิสายกรรมฐานอีกหลายท่านนะครับที่ร่วมในการ ปลุกเสกเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เหรียญแท้ดูง่ายนะครับไม่ยากไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ดูเหมือนเดิมนะครับดูฟอร์มเหรียญนะครับว่า มีความเป็นธรรมชาติไหมนะครับมีความเรียบตึงคมชัด นะครับไม่มีความบวมเบลอนะฮะ หรือว่ามีรอยซ้อนตรงขอบตรงหูเหรียญนะครับดูความเป็น ธรรมชาติให้ ชัดเจนนะครับ แล้วก็จะลงกล้องให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ ผมก็จะดูใบหน้านะครับใบหน้าคมชัดนะครับ นะฮะมีเส้นสายฝนนะครับวิ่งโอเค นะครับ เส้นสายฝนคมๆเลยนะครับพื้นเหรียญ นี่ฮะ เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับด้านล่างก็จะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะฮะ ด้านข้าง ก็จะเป็น ยันนะครับ โอเคนะครับไปกันชัดๆเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับเส้นสายฝนเส้นเสียนเห็นไหมฮะ คมๆนะครับ ไม่เบลอนะครับ ลักษณะหูเหรียญนะครับด้านหน้า นี่ครับคมชัด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะด้านหน้า นะครับ ตรงโบนะครับดูตัว คำว่าวัดนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันคมชัดนะครับ วัดเขาชายธงนะครับ นะครับ แกะได้สวยงามนะครับตรงลายกระหนกนี่ก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็พลิกดูด้านหลังนะครับด้านหลังผมก็จะดูโบเห็นไหมฮะด้านหลังโบจะมีเส้นเสี้ยน วิ่งนะครับ เส้นเสี้ยนที่เกิดจากการปั๊มนะครับ ปั๊มเสร็จช่างเขาก็จะเชื่อม เข็มกลัดนะฮะ เหรียญนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากนะครับเข็มกลัดเดิมๆนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังหูเหรียญนะครับก็จะ มีความเป็นธรรมชาตินะฮะ ขอโทษนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ คอเหรียญ ก็จะเป็นชั้นนะครับ ขอบปิ้นเป็นธรรมชาตินะฮะ ไม่มีรูซ้อนนะครับ ขอบเหรียญด้านหลังนะครับตรึงนะครับคมเป็นสันนะฮะ เราจะเห็นเส้นเสี้ยนจากการกลึงบล็อกนะครับ เห็นไหมครับมีขอบปลิ้นนะฮะ ครับ เหรียญนี้จะสร้างโดยตระกูลชโลกุลวานิชนะฮะ การจัดสร้างชัดเจนนะครับ นี่ฮะ ขอบปิ้น ไม่มีรอยซ้อนนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงพระพุทธรูปนี่ก็จะ เม็ดประสบนี่ก็จะ ชัดเจนนะครับเป็นเม็ดกลมๆครับ ชัดเจนแกะบล็อกได้สวยงาม นี่ครับ เหรียญก็ยังอยู่ในหลักร้อยนะครับปัจจุบันนี้ ยังสามารถซื้อหาได้ นะครับ โอเคครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะฮะ มาดูขอบตัดกันนะครับขอบตัด โดยส่วนตัวนะครับที่ผมพิจารณาขอบตัด ผมก็จะดู ข้างล่างนะฮะ ด้านล่างนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะขอบตัดยุคพ.ศ. 2516 2500 ต้นๆก็จะ ประมาณนี้นะฮะ ก็คือตัด ขาด ครึ่งไม่ขาดครึ่งนะครับ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะด้านล่าง ก็จะมาดูด้านข้างอีกนิดนึงนะครับ นะฮะเดี๋ยวลองพลิกดู ด้านข้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับ โอเคครับ เหรียญนี้นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญ พระอาจารย์มั่นนะครับ ภูริทัตโตออกที่วัดเขาชายธงจังหวัดนครสวรรค์ จัดสร้างโดยตระกูลชโลกุลวานิชนะครับ เป็นเหรียญดีที่น่าสะสมพระมูลค่า พุทธคุณหลักล้านนะฮะ หากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะหาพระดีๆ มานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ